สวัสดีค่ะซายเซฮายค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ท้องร้องแล้ว เราก็ต้องออกไปหาอะไรกินใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะ เมนูที่ซายคิดไว้คือซายอยากกินอาหารอีสานค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกิน ส้มตำกัน แต่ว่าร้านที่ซายจะไปมันจะอร่อยขนาดไหน จะอร่อยเท่าอีสานไหมเนี่ย เดี๋ยวไปกินกันดีกว่าค่ะไปกัน
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf.
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านแล้วค่ะ ก็เป็นร้านเล็กๆนะคะน่ารักน่ารักแต่แบบ เต็มไปด้วยความอร่อยมากนะ ตอนนี้ก็คนเดิมก็เขาก็ยังทำอยู่นะ
ได้มา
เพิ่งได้มาใช่ไหมสั่งอะไรบ้างแล้วเนี่ย มียำปูม้าอุ้ยไม่ใช่ยำปูดำ แล้วก็มีลาบเห็ดค่ะ เอาอะไรพี่ติน ตำอะไรดี
ปลาร้าสิแม่
ซุปหน่อไม้ไหมแม่
ได้หมดแม่ ของ
อุ้ยน่ากินไปหมดเลยอะเอาอะไรดีอะ
อะไรเด็ด
ก็เด็ดหมดนะ แกงอ่อมไหมอยากกินมะหรือแกงเปิด
อุ้ยอย่าไปแกล้งน้องสิลูกเนี่ยดูดิ
หืม เอาอะไร
ให้น้อง
มาเร็ว ฮะ เอาอะไรดี
โอ้ หนักเหลือเกิน
ยอดมะพร้าวน่ากินอ่ะ
เออ
เอายอดมะพร้าวดีกว่า ปลาร้าฮะ
อืม เอาอะไรอีกดี ต้มไหม เอาอะไรอ่อมหรือเปิด
อ่อมไม่เอาเปิด ชอบอ่อมมากกว่าเปิด
แค่นี้ก่อนหรือว่าไง
ร้านนี้กินแล้วรวย
เดี๋ยวขออนุญาตสั่งอาหารก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเมนูที่ไซสั่งมีอะไรบ้าง ว่าจะน่ากินขนาดไหน แล้วจะอร่อยเท่าที่นางงั้นหรือเปล่านะ ไปค่ะ เดี๋ยวไซขอสั่งก่อนนะ <laughs> อะไรดีวะ ลาบหมี่กรอบเป็นยังไงอะ ลาบปลาดุก หมูย่างดีกว่าอยากกินหมูย่าง ว้าว มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวก่อน
น่ากินมากเลยครับ น่ากินมากเลย
น่ากินเนาะ อันนี้น้ำโบอิง อันนี้น่ากินจัง แซ่บมาก ปรูโอ้ย อยากกินข้าวก่อนนะคะทุกคน เห็นแล้ว น้ำลายไหลแล้วว่า ชิมปู
ตึก ตึก
อื้อหือ
ตึก ตึก
สูตรดังมากแม่
อืมดีมาก
มันเอาฝาหางฟาด
เหรอ
เอาหางฟาดพื้น ถ้าเราเลี้ยงมาน่าดีอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อือหือคำใหญ่คำใหญ่ไป ใช้มือดีกว่าหนูใช้มือ
มีวุ้นเส้นเปล่าอ่ะ มันมีวุ้นเส้นเปล่า
จะกินเหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะ มียำวุ้นเส้นอย่างเงี้ยเหรอ กิน
อร่อย
มีเหรอยำ
แต่ไม่เอาผักไม่ใส่พริกเอา
เดี๋ยวนะใครถามก่อน
ไม่ใส่น้ำซุปอะไรเลย ร้อนอ่ะ
<laughs>
จับ
อืม
จับ
ดีงาม
ดีปะ
ถามไม่คุยแล้ว
อืม มียำวุ้นเส้นไหมคะ เอาไหม
บอกเขาอยู่ไม่เอา
ไม่ใส่ผักครับ
เอายำวุ้นเส้นของเด็กค่ะ ไม่พริกไม่ผัก <laughs> หนู
คุณชายทำให้ไหนครับ นี่ใส่แค่
หนูกินนี่มันจะหล่น
ร้อนไหม
ไม่เอาช้อนนะหนูใช้มือ
อืม
หนูใช้มือค่ะ
ว้าว
ว้าวร้อนเปล่าเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวให้ไปทำก่อน
ไก่เขาหนังเกรียมเลยเนาะ
เอาอีกไหมไก่อ่ะ
กรอบ
เอ๊ะ
เลิศ
เอาอีกหนึ่งจานอีกพี่ซิน
ให้
ไก่อีกหนึ่งค่ะ
เอาเพิ่มเหรอ
ไม่พอหรอก
ไก่เพิ่มอีกที่หนึ่งนะคะ
เอาให้ก่อน
มา
เดี๋ยวผมขอเตรียมข้าวเหนียวก่อนแล้วกัน
อย่าเพิ่งจีให้นะทำให้เสร็จก่อน
วางข้าวเหนียวก่อนไง
<laughs> กินไก่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะขออนุญาตทำอันนี้ให้หลานก่อน <laughs> ไปกินได้ ดีงามดีงาม
เหนียวมาก
ชิมยัง โอ้ ปิดได้ อันนี้ใช้สั่งลาบเห็ดมานะคะ ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นเห็ด เห็ดฟางแต่เป็นเห็ดออริจินะ เดี๋ยวชิมให้ดู เห็ดสามอย่างหรือเปล่า อือหือ ดี ขอบคุณค่ะ เราสั่งอันนี้ไป ต้มแซ่บนะคะ
เอาทีละคำทีละคำ
เดี๋ยวชิมก่อนเลย
อร่อยมาก
อร่อยมากมาก
อร่อย
คิดถึงอีสาน เธอสั่งส้มตำอะไรนะ อ๋อยอดมะพร้าว
ลูกค้าปลาร้าค่ะ
ค่ะ
โหน่ากินมาก
ที่นี่นะคะก็เป็นบริเวณ รอบๆร้านนะคะ นี่ นี่ ก็เป็นบริเวณในภายในร้านนะคะก็จะเป็นแบบสไตล์แบบนี้ก็จะบอกว่าอร่อยนิดหนึ่ง <laughs> อร่อยค่ะ ก็อย่ามีหลายอย่างตอนนี้ก็เริ่มกินไปได้สักเยอะแยะแล้ว นี่ค่ะ
มาไม่ได้
เดี๋ยวทรายขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ จากที่เรากินเมื่อกี้แล้วนะคะ อยากให้เพื่อนๆทายมากเลยว่าราคาเท่าไหร่ จะบอกว่า ถ้าเรากินส้มตำตำเองน่าจะถูกกว่านี้ <laughs> โอ้ยถ้าเป็นที่อีสานนะคะเท่านี้ก็แค่200นะที่นี่500อ่ะแล้วก็ได้กระจิ้งเดียวเองอ่ะ แพงมากตกจานเท่าไหร่ก็ไม่รู้60มั้ง50-60ได้นะคะ
จ้า
ถือว่าแพงอยู่นะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินหวานๆให้มันชุ่มคอ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปซื้อ ไอศครีมกินกันนะคะร้านนี้ก็เป็นร้านประจำร้านนี้อร่อยมากนะกะทิแบบหอมมะพร้าวมากค่ะ เอาเผือกค่ะ2แก้ว เอ้ย2ถ้วยถ้วยละ20
ใส่อะไรครับ
<coughs> อันนึงใส่อันนี้ค่ะอีกอันหนึ่งไม่ใส่ มีอะไรบ้างคะวันนี้
มีตามป้ายเดียว
อ๋อโอเคมีรวมมิตรมีกะทิ เอาเผือกนะ แล้วก็ถ้วยที่ใส่ข้าวเหนียวค่ะใส่รวมมิตรนิดนึง ถั่วดำเผือกอร่อยมากขอบอก เผือกเขามีเนื้อนะ อร่อยจริง ทรายก็ไม่ได้กลับมาลาดลีนานนะคะก็เลยแบบว่า ไม่สามารถรู้ได้ว่าร้านไหนอร่อยไม่อร่อยก็คือแบบไม่ได้กินนานมากอุ้ยตัวนี้ก็อร่อยนะ ว้าว น่ากินมาก โอ้โห สุดๆไปเลยจ้า ไอ้ พ่อค้า อร่อยจริงๆนะ โอเคอย่าใส่ไปกินแล้วปะเท่าไหร่คะ40ขอบคุณค่ะ นี่ได้แล้วค่ะทุกคน ไอศกรีมของเรานะคะ กลับบ้านกันดีกว่าวันนี้นะคะทรายก็ขออนุญาตนะคะปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
บาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทรายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ